เจริญธรรมญาติโยมทุกคนสาธุชนทุกท่าน ในขณะนี้อาตมาอยู่ที่วิหารวัตทาเค สถานที่ตรงนี้มีความสำคัญ เพราะเป็นสถานที่ที่บรรจุพระธาตุ ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า บางคนบอกว่าบรรจุบาตรบริเวณด้านในจะมีสถูปอยู่ตรงกลาง เรียกว่าเป็นวงกลม2ชั้น แล้วก็จะมีเสา เรียกว่าเสาอยู่จำนวน3แถว 1 2 3 ตรงนี้ ที่ตรงนี้เรียกว่าเป็นสถาปัตยกรรม บางคนบอกว่ามีความงดงามที่สุดในประเทศศรีลังกา เราอาจจะได้เห็นว่ามี การแกะสลักหินต่างๆ เราจะเห็นบริเวณตรงนี้มีหิน ที่นำมาแกะ เป็นลวดลายต่างๆ แล้วก็จะมี moonstone เป็นการ เรียกว่าชำระความสกปรกเวลาเราจะขึ้นไป ตรงนั้น เราจะเห็นได้ว่าที่ตรงนี้เนี่ยชาวพุทธให้ความสำคัญมาก จะมีโอกาสได้มาณสถานที่ตรงนี้ แล้วด้าน